ตกลง ถือสักชั่วโมงไป <laughs> เดี๋ยวว่าลูกตาลเบา โคตรหนักเลย
ไม่อะไรอ่ะ
อะไรป้า ต้องเรียกคุณอาขอโทษ
อะไร
อันนี้กระเพาะแมว
คืออะไรพ่อแมวอ่ะก็แมวโตขนาดนี้เลยเหรอแมวตัวนิดเดียวเนี่ยนะ
<laughs> กระเพาะปลา
เหรอ
กระเพาะปลาปลาจริงๆไม่รู้เรียกว่านี่อันนี้เขาเรียกโง่โต้
ปลาอะไร ปลาอะไร
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวแพงๆนี่ตัวหนึ่งเป็น10 ล้านนะ
เหรอ
ป้าเจอแบบนี้ป้า search ไปว่าพจน์ท่าพระจันทร์รับซื้อกระเพาะปลา นี่ผมมาซื้อกระเพาะปลาที่นี่
นี่ปลาอะไรนี่ปลานี่คือปลาอะไรล่ะ
นี่ดอนยางวันนี้อันนี้เขาเรียกโง่โต้ปลาสมัยก่อนคนจีน นี่โง่โต้ นี่ซื้อมาหลายตัวเกือบแสนนะเนี่ย
เอาไปกินหรือเอาไปทำอะไร
นะ เอา
เอาไปขาย
เขามีเขาซื้อขายกัน ป้าจำไว้นะ
ไม่ รู้จักไม่รู้จัก
ป้าพูดคำว่าพจน์ท่าพระจันทร์
ต้องทำมาจาก
เห็นไหมพจน์ท่าพระจันทร์รับซื้อกระเพาะปลา
พ่อปลา พ่อปลา
นี่กระเพาะปลานะป้านะ
เคยได้ยินในวิทยุก็พูดเหมือนกัน
นี่แหละป้าจับเลย ไม่จับใช่ไหมโอเคไม่ได้จับ
ไม่ซื้อมามั่งอ่ะ
อ้าวเจ้าเดียวกันปะเนี่ย
พระเจ้าเดียวกันคนละเงินคนละถุง
อ้าวปะโถ นี่
เงินคนละถุง
ถุงอะไร
อันนี้ของเขา
ถุงเท่าไหร่
80เหมือนกันแต่นี่
อ้าวสองถุง 150เนี่ยเหรออันนี้เหรอ
ทางนี้ของป้าทางนี้
อ้าวอย่างนี้เ
ของป้านี่3 ถุงป่ะให้200โปรโมชั่น
อาแล้วอันเนี้ย
ของป้านู่นฝากไปไม่หาย
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ขายรวมกันใช่
จริงเหรอ
เด้ง
โอ้โหเอามา เอาไป
เดี๋ยวป้าจะกลับบ้านแล้ว
ป้า บอกเพื่อนๆผมหน่อยพจน์ท่าพระจันทร์ พจน์ท่าพระจันทร์
บอกว่าไง
บอกเนี่ยในกล้องพจน์ท่าพระจันทร์
พจน์ท่าพระจันทร์
รับซื้อกระเพาะปลา
รับซื้อกระเพาะปลา
แล้วจะไปหา
รับเช่าพระ
รับเช่าพระ
เย้
เอ๊ะองค์อะไรเอ๊ะ
โอ้โห
นี่
โอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย
รถชนนี่ รถชนมาแล้ว
โอ้ยอย่าให้ชนเลยมาโถ
18 ล้อ ไม่ใช่ล้อตายมาแล้ว
แคล้วคลาดปลอดภัย
รถเครื่องนี่แหละ
อ่ะเอาเก็บให้ป้าเขาไปอีก200ป้า
เนี่ยแท็กคัน
โอ้โห
เอาทลายไปดูมั้งล่ะให้ไป
ตลายเนี่ยเหรอ
ได้เอาไปเลย
เอาไปได้ด้วยเหรอ
ได้
ไม่เอาอ่ะป้าไปทำไมอ่ะ
ให้เอาไปทิ้งที่บ้านมั่งไง ป้าเป็นคนตลกกว่านี้
เอาไปแล้ว
ไม่ใช่พูดเล่น
เอาเล่นเล่น
ถ้าจะอยากได้ไปโชว์เพื่อนๆให้จริงๆ
ไม่เอาพอแล้วป้า
ไปไม่หมดแล้ว
เอามาไปแล้ว
เคยได้ยินในวิทยุก็พูดว่ามันแพงเพราะ
มา นะ
นี่อันเท่าไหร่อ่ะ
ป้านี่อย่างนี้กิโลหนึ่งเกือบแสน
จ๋าเป็นลม
นี่บางตัวเนี่ยตัวหนึ่งเป็น10 ล้านแลกบ้านแลกรถได้เลย
ไม่เอาป้า
ป้าผมพูดจริงๆ
เอาไปทำอะไรอ่ะ
แล้วมันคือกระเพาะกระปลากระเพาะปลาอะไร
มันมีปลาหลายชนิดมันมีทั้
ปลาเนี่ยตัวใหญ่
งถูกมันมีทั้งแพง
ไม่ใช่ของ
จริงๆมันแข็งแข็ง
เอาแล้วเราเอาไปทำอะไร
แล้วเอาไปทำไปต้มสิ
เอาไปกินเอาไปกิน
ผมเคยได้ยินในวิดีโอเขาพูดอ่ะ
ป้าผมพูดเรื่องจริง ป้า search เข้าไปว่าพจน์ท่าพระจันทร์
เล่นไม่เป็นเลย
เผื่อป้าเจอบ้านไหนป้าโทรไปหาผมเออนะโอเคป้า
เป็นเดี๋ยวให้ลูกเล่นให้
มันไม่มีก็ขายแบบเนี้ยแล้วจะมาซื้อ
มาซื้อเดี๋ยววิ่งมาเลยเดี๋ยววิ่งเอาเงินมาจ่ายเลย นะ bye bye
จ้า
สวัสดีครับ
ให้อ่านไปเนี่ยไม่เอา
ไม่เอาแล้วพอแล้ว
เนี่ย
ให้ป้าเป็นผู้นำพาไม่ต้องไปซื้อใครเรียกผมมาซื้อได้เงิน
เอาป้าให้ทลายไปโชว์